สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมสาลิกาดง เมื่อถึงเวลาที่นิวคาสเซิลลุยตลาดซื้อขายนักเตะ สนับสนุนโดยกองทัพอะไหล่ยนต์นำเข้าและจำหน่ายเครื่องยนต์อะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า สี่ สอง และ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ สี่ สาม สาม ห้า และ ไลน์ ไอ ดี แอท เค ที เอ ห้า หก เข้ามาแล้วอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อยครับ วันนี้เรื่องราวของทีมสาลิกาดงครับ เราจะมาวิเคราะห์กันว่านักเตะที่นิวคาสเซิลนั้นต้องการจะเสริมทัพนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นกันที่ชูเอาเปโดครับหรือเจ้าเปโดกองหน้า ชาวบราซิลของไบรตันโฮฟอัลเบียน คนนี้เนี่ยชื่ออาจจะคุ้นหูคุ้นตาสำหรับแฟนบอลนิวคาสเซิลเพราะว่าเป็นข่าวเป็นคราวกันมาหลายครั้งแล้วครับเอ็ดดี้ ฮาวเคยให้ความสนใจมานานหลายปีครับ โดยครั้งนี้ก็อาจจะถึงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการดึงมาร่วมถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ค ย้อนรอยไปครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เอ็ดดี้ ฮาวเนี่ยเคยสนใจชอเปโดมาตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วครับ สมัยที่ยังค้าแข้งอยู่กับวัตฟอร์ด การเจรจาระหว่างสองสโมสรต้องถือว่าคืบหน้าจนแทบจะประสบความสำเร็จแล้วนะ ขนาดนักข่าวคนดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยถึงกับออกมายืนยันว่า Here we go แล้ว เป็นอีกหนึ่งครั้งครับบนโลกลูกหนังที่ Here we go และความเป็นจริงไม่ได้เป็นไปตามนั้นครับ ค่าตัวที่เสนอกันณเวลานั้นครับ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ บวก add-on อีก ห้า ล้านปอนด์และสัญญา หก ปี โอ้โห ข่าวนั้นชัดเจนขนาดนั้น แต่ทว่าสุดท้ายครับ นิวคาสเซิลเปลี่ยนแผน เดินหน้าคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซักเข้ามาแทน ถามว่าตัดสินใจผิดไหม ก็คงไม่ผิด เป็นเรื่องของช่วงเวลา เป็นเรื่องของโอกาสนะฮะ วันนั้นตัดสินใจเป็นอิซักแล้วผมก็เชื่อว่าไม่ใช่โอกาสที่ผิดพลาด อ่า ส่วนเปโดครับก็ย้ายไปอยู่ไบรตันแทนในปี สองพันยี่สิบสาม โดยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์แล้วก็กลายเป็นดีลประวัติศาสตร์ของสโมสรนกนางนวลนะ ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นใน เจ็ดสิบ นัดแรกของไบรตันครับ ทำไป สามสิบ ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ เล่นได้หลากหลายตำแหน่งครับ ทั้งกองหน้าตัวเป้าแบบ เอส เอฟ นะ แบบ forward center forward หรือว่า second forward ก็คือกองหน้าตัวรอง เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก หรือกระทั่งเล่นเป็นปีกเยื้องมาทางฝั่งซ้ายก็ได้หมดเลย ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความหลากหลายในการเล่นนะ มีความสามารถในการยืดหยุ่นตำแหน่งของตัวเองนะครับ ถามว่าทำไมเปโดยังเป็นที่ต้องการของเอ็ดดี้ ฮาว เขาบอกว่าเอ็ดดี้ ฮาวเนี่ยชื่นชอบนักเตะที่มีความยืดหยุ่นทางแท็กติกครับ นักเตะที่มีความสามารถหลากหลายในตำแหน่งแนวรุก ทำได้หลายบทบาท ซึ่งเปโดเนี่ยเป็นผู้เล่นแบบนั้นโดยสมบูรณ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์ ลงมาล้วงบอลมาเชื่อมเกมการวิ่งหาช่องจากริมเส้น เปโดเนี่ยมีพื้นฐานเริ่มต้นนะตอนสมัยเด็กๆเลยเนี่ยเป็นมิดฟิลด์มาก่อนนะจากมิดฟิลด์ตัวรับสู่มิดฟิลด์ตัวรุกจนกระทั่งก้าวมาเป็นกองหน้าก็จะมีความสามารถในการโฮบอลนะตั้งแต่แดนกลางการพาบอลขึ้นมาข้างหน้าก็เป็นสไตล์ที่แน่นอนครับมันเป็นสิ่งที่นิวคาสเซิลขาดและต้องการมาหลายปีนะนิวคาสเซิลต้องการ playmaker ก่อนหน้านี้แต่ไม่เคยได้เลยครับไม่เคยคว้าได้เลยฉะนั้นการคว้าเปโดก็มีมีโอกาสที่จะเขาเขาจะได้รับบทบาทนี้ที่นิวคาสเซิล ไม่ใช่กองหน้าแบบ poacher ตัวเข้าฮอตอะไรแบบนี้แต่เป็นไฮบริด ไฮบริดก็คือลูกผสมเหมือนคำที่เรียก เก้าจุดห้า แบบโจชัวเซิร์กเซ่อย่างนั้นนะครับ ลากบอลได้เติมเกมดีจบสกอร์ได้ด้วยตัวเองได้ด้วยนะจบสกอร์ด้วยตัวเองได้ด้วย มาวิเคราะห์กันหน่อยครับว่าจุดเด่นที่น่าจับตาเนี่ยมีอะไรบ้างครับหนึ่งเลยคือการยืนตำแหน่งและการจบสกอร์ครับ เปโดเนี่ยค่าเฉลี่ยในการยิงของเขาเนี่ยระยะจะอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด เมตรนั่นหมายความว่านี่ไม่ใช่กองหน้าสไตล์ยืนรอบอลหน้าปากประตูแบบหมายเลขเก้าทั่วไปครับ แต่สามารถสร้างโอกาสเองได้จากนอกกรอบเขตโทษ อ่าในจุดนี้แหละที่บอกว่าเป็นการยิงจากแถวสองซึ่งเราอาจจะได้เห็นไม่มากนักจากนิวคาสเซิลเป็นอาวุธที่ผมเชื่อว่าเอ็ดดี้ ฮาวนั้นเล็งมาพักใหญ่แล้ว ส่วนข้อต่อมาครับเรื่องของ mindset ตัวเปโดเนี่ยเป็นคนที่กล้าตัดสินใจยิงระยะไกลแล้วก็ไม่ลังเลครับแม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถนัด มีความมั่นใจมีภาวะผู้นำในเกมรุกอีกหนึ่งข้อครับคือการ link up play นะคือการเชื่อมโยง การถอยต่ำลงมาเชื่อมเกมครับเปิดช่องให้เพื่อนร่วมทีมแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสอย่างต่อเนื่อง ข้อต่อมา การเลี้ยงบอลนะและการพาบอลขึ้นไปข้างหน้าครับมีสถิติ อาจจะมีสถิติการเล่นเสี่ยงนะแต่ว่าเขาคือคนที่กล้าทำกล้าลากกล้าลุยกล้าจี้เข้าหาคู่ต่อสู้จุดนี้คือจุดสำคัญนะคือจุดสำคัญของเปโด ข้อต่อมาครับคือ work rate และ pressing โหอันนี้สำคัญเลยนะบอลที่ใช้พละกำลังมากๆครับบอลของเอ็ดดี้ ฮาวเนี่ยต้องการนักเตะที่ไล่บอล ซึ่งเป็นจุดเด่นที่สุดและของนิวคาสเซิลเน้นเกม pressing สูงและเปโดเนี่ยประสิทธิภาพการ pressing ของเขาเนี่ยเป็นรองแค่เพียงอีซักคนเดียวครับในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมา โอ้มันภาพมันก็ชัดเจนเหลือเกินเนาะต่อมาเรื่องของการบังบอลครับอ่าอันนี้ก็สำคัญการมีความทรงตัวที่แข็งแกร่งยากที่จะถูกแย่งบอลง่ายๆเป็นตัวพักบอลได้ด้วยนอกจากจะลงมาเชื่อมเกมแล้วยังสามารถเล่นแบบเป็นตัวค้ำให้เพื่อนได้ด้วยข้อต่อมาครับ บอกว่าอาจจะไม่โดดเด่นในเรื่องลูกโหม่งครับแต่ว่าถ้าให้ดวลกันทางกลางอากาศเนี่ยมีอัตราชนะถึง ห้าสิบสี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าสูงกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์อีกนะครับจุดนี้น่าจับตาอาจจะดูไม่สูงมากถ้าดูกันตามตัวเลขแต่หากดูเทียบกับกองหน้าที่รูปร่างสูงใหญ่อย่างฮาแลนด์น่ะทางฝั่งเปโดทำได้ดีกว่า อีกเรื่องสำคัญเลยคือว่า penalty kick ครับลูกโทษนี่เองนะเปโดคือมือสังหารจุดโทษชั้นยอดเยี่ยมครับ ในสิบเก้าครั้งที่ยิงเนี่ยยิงเข้าไปทั้งหมดสิบแปดครั้งและครั้งที่ไม่เข้าเนี่ยเขาก็ตามซ้ำเข้าไปได้อยู่ดี เรียกว่าเป็นหนึ่งในมือฉมังในการยิงลูกจุดโทษเลยทีเดียว อีกข้อต่อมาครับ mentality and conduct นะตรงนี้อาจจะนิดนึงอาจจะมีประเด็นนอกสนามประเด็นในสนามที่เขาจะมักจะมีความมีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมมีปัญหาในการแสดงออกอันนี้ต้องปรับกันหน่อยต้องปรับกันหน่อย นะส่วนเรื่องของอาการบาดเจ็บอาจจะมีบ้างครับแต่ว่ามักจะไม่ใช่คนที่บาดเจ็บเรื้อรังหรือว่าไม่ได้บาดเจ็บนาน ทีนี้พอดูทุกข้อรวมกันถามว่านี่ใช่ดีล มันคือดีลที่ใช่และในเวลาที่เหมาะสมหรือเปล่าเพราะว่ากันว่าไบรตันต้องการค่าตัวถึงหกสิบล้านปอนด์ก็ถือว่าสูงอยู่ สูงอยู่แล้วถ้าหากนิวคาสเซิลยอมจ่ายราคานี้ครับก็จะกลายเป็นนักเตะที่สูงที่สุดอันดับสองของสโมสร เป็นรองเพียงแค่อเล็กซานเดอร์อีซักเท่านั้น จากศักยภาพที่เราคุยกันมาครับก็ต้องบอกว่าถ้าได้เปโดรมาจริงก็อาจจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ช่วยให้นิวคาสเซิล ลุยนะลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลุยในศึกพรีเมียร์ลีกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นะครับนอกจากชาวเปโดเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกันถึงเรื่อง ปีก ของ Nottingham Forest อย่างแอนโทนีเอลังกาที่นิวคาสเซิลก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวจุดนี้เราไปคุยกันในไลฟ์ดีกว่าจะได้คุยกันต่อได้ยาวๆนะครับรวมไปถึงเซนเตอร์ฮาล์ฟครับที่จับจ้องทางด้านของมาร์คเกฮีของคริสตัลพาเลซ อ่ารวมถึงเฟเดริโก กัตติเซนเตอร์แบ็กของจูเวนตุสนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจรวมไปถึงผู้รักษาประตู ก็ยังเป็นข่าวอยู่กับทางด้านเจมส์แทรฟฟอร์ด นะอ่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลครับของนิวคาสเซิลในการลุยตลาดซื้อขายนักเตะนะเดี๋ยวเราไปขยายกันรู้สึกแล้วก็คิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับดีลที่นิวคาสเซิลนั้นอยากได้ชอเปโดเพื่อนๆอยากได้หรือเปล่าครับพูดคุยกันหน่อยครับพูดคุยกันแล้วไม่จุใจคืนนี้มาคุยกันต่อในไลฟ์สดหนึ่งทุ่มครึ่ง คลิปนี้ประมาณนี้ครับขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ